อย่าง
โอ้ย
มาแล้ว
อ้าวมีอีกกล่องนึงนี่คะโอ้โหตั้งใจตั้งใจมาก
ตัวใหญ่มากกว่าหมีตัวเมื่อกี้อีกนะคะดูสิ
โอเค
ไอศครีม
โอ้มีพิมพ์ซิลิโคนไอศครีมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับมาซ่าซ่ามาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะ
โอ้วันนี้มาทำอะไรคะ
ขนมนมค่ะ
ขนมนมพร้อมไหมคะที่จะทำขนมนม
พร้อมแล้วค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะไหนหยิบมาให้ดูหน่อย
อืมอันนี้ค่ะ
ชูการ์ค่ะ
ชูการ์ค่ะมีนมค่ะ
ค่ะ
มีอะไร
แป้ง Semolina
มีแป้งโซ Semolina นะคะ
ค่ะอีกกล่องนึงอะไรคะ
ไม่รู้
มะพร้าวค่ะ นาราจะต้องใส่น้ำตาลลงไปก่อนค่ะหนึ่งส่วนสองถ้วยอ้าวเทไปเลย เทไปเลยค่ะทำเองนะมาไม่ช่วยนะวันนี้ นาราจะเป็นเชฟทำเองนะเลยนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะลูก
อย่าง
โอ้ย
หนูคิดว่าถึงแล้วนะ
เทเลยค่ะเก่งมากครึ่งถ้วยตวงเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะลูก
เลย
โอเค อ้าวทีนี้ก็ใส่นมลงไปเลยค่ะลูก สองถ้วยตวงเห็นเลขสองไหมอ่าใส่ลงไปเลยค่ะลูก ถึงไหมอ้าวไม่ถึงนี่ใส่อีกค่ะ
มาแล้ว
อ้าวมีอีกกล่องนึงนี่ค่ะโอ้โหตั้งใจตั้งใจมาก นะคะนี่มาดูสิโอ้ยอีกนิดนึงหรือเปล่า
ไม่จับ
เทเลยเหรอโอเคค่ะเทได้ไหม โอ้โห โอเคค่ะคนให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ คนไปเลยคนไปเลย
ยืนดีกว่า
ยืนดีกว่าเหรอคะเออยืนเลยไหนคนคน คนให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ อ่า เขาบอกว่าให้ใช้ไฟอ่อนนะคะทีนี้น้องนาราก็คนเลยลูก
ไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ามองลงไปในนี้ด้วยสิคะ
ต้องคนให้มันจนเหลือนะคะ
ใช่ค่ะเก่งมากค่ะถูกต้องค่ะลูก
คนมันให้มันจนเดือดนะคะ
อ่าตักมะพร้าวใส่ลงไปสองช้อนลูกใครไม่ชอบทานมะพร้าวก็ไม่ต้องตักใส่ก็ได้นะคะอ่ะ
ไม่ชอบทานนะ
แต่หนูจะเอาไปแจกเพื่อนๆไม่ใช่เหรอคะ ลืมตัวนะคะ คิดว่าจะทานเอง ในสูตรนะคะ เขาบอกว่าให้คนต่อไปจนกระทั่งมันข้นค่ะ
แล้วก็เดือดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เออเขาเริ่มเดือดแล้วอะลูก นี่มันจะเริ่มข้นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ข้นมาก โอเค อ่ะนาราเตรียมพิมพ์ใช่ไหมลูก ไหนพิมพ์มีอะไรบ้างคะ ไหนไหนบอกซิกระต่ายหน้าตาเป็นยังไงคะ
อืม
โอ้ยนี่ ก็เราจะมีพิมพ์กด อ้าว อุ้ย นี่จะมีพิมพ์กดอย่างนี้นะคะ เป็นรูปกระต่าย
อืม เป็นรูปหมีตุ๊กตา
โอเคค่ะ
แล้วคราวนี้เป็นรูปหมีแบบจริงๆหมีตัวใหญ่ค่ะ
หมีตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
อันเมื่อกี้เป็นหมีตุ๊กตานี่เป็นหมีตัวจริงนะ
ไหน อ่ะแล้วมันไซส์ต่างกันไหมคะ ไหนดูซิ
เล็กกว่าค่ะเนี่ยแปลว่าตุ๊กตา
อ๋อ มีเล็กกว่าคือเป็นหมีตุ๊กตานะคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นอันนี้มันจะเป็นหมีจริงนะคะ
หมีตัวใหญ่ โอเคค่ะ
จริงของคิตตี้หายไปไหน
อ่ะ ของคิตตี้หายไปไหนแล้วลูก
นู่นไง
เจอไหมคะ อ่า ของคิตตี้หน้าตาเป็นยังไงคะ
ตัวใหญ่มากกว่าหมีตัวเมื่อกี้อีกนะคะดูสิ
โอเค หมีตัวใหญ่กว่านะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ไอศครีม
โอ้ มีพิมพ์ซิลิโคนไอศครีมด้วยนะคะ อันนี้คือ
เนี่ยค่ะจ๋ามีมงกุฎมีหัวใจมีใจ
อ่าไหนมามะ ไหนมามะดูซิ
มีทั้งเจ้า
ไหนขอดูหน่อยสิคะ
หญิงทูนมีทั้งเจ้าหญิงเบลเจ้าหญิงสโนไวท์เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าเจ้าหญิงแอเรียล
ซึ่งทั้งหมดนี้นาราจะเอาไปทำอะไรคะ
เจ้าหญิงลาปาเซ ลเจ้าเจ้าหญิงเจ้าหญิงอ๋อเจ้าหญิงจัสมิน
ทั้งหมดนี้จะเอาไปทำอะไรคะ
แล้วก็มีหัวใจด้วยนะคะหัวใจอยู่ตรงล่างสุดเลยนะคะแล้วก็มีมงกุฎสองอันด้วย
งั้นอันนี้ก็คือ
สามารถเอาไปแต่งตกแต่งได้ด้วยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเรารอให้ขนมเย็นแล้วเราค่อยไปปั้นกันใช่ไหมคะลูกขา
ใช่หนูชอบปั้นค่ะ
นี่คือหน้าตาขนมทั้งหมดนะคะ จริงๆเขามีแอบยัดเอาไว้ใส่นี่นี่นี่ไว้ในนี้ไว้ให้รอกินเองด้วย เพราะว่าอะไร พอทำแล้วคลุกมะพร้าวแล้วมันอร่อย เอ๊ะใครบอกจะเอาให้คุณครูพี่ก้าวนะ แพ็คไว้ยัง ให้คุณครูพี่ก้าวไหนใส่ลงมาเลย น้องต้องวางนอนลงไปอย่างนี้ลูกนี่นี่แล้วก็ทำไมคะผูกหูพอผูกเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ไงคะ เห็นไหมนี่นี่อันนี้ของคุณครูพี่ก้าวเสร็จแล้ว
อันนี้ของเพื่อนเพื่อน
ให้แค่สองชิ้นเองเหรอคะ อีกสักชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
แต่
แต่ทำไมคะ อยากเก็บไว้ทานเองใช่ไหมล่ะ อ่าเพื่อนๆสามชิ้นแล้วมีคุณครูคนอื่นๆอีกหรือเปล่าที่ต้องให้อ่ะคุณครูพี่แก้มบุ๋มอะไรหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ของคุณครูค่ะ
ของคุณครูอะไรคะ
คุณครูเป็นโรคหัวใจคุณครู ที่เก้าคุณครูพี่นกแก้วแล้วคุณครูแล้วก็ป้าแล้วคุณครูป้นด้วย
คุณครูเปิ้ล
เขาเป็นคนที่ล้างจาน
อ๋อเป็นคุณป้าที่ช่วยล้างจานให้น้องนาราใช่ไหมสมัยที่ยังไม่มีโควิดยังทานข้าวที่โรงเรียนอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตกลงคลิปนี้นาราทำอะไรคะขนมนมสำเร็จไหมคะ สำเร็จไหมคะ
สำเร็จแต่ขอกิน
อ่าขอกินก่อนตอนแรกบอกว่าไม่อร่อยนะคะเด็กๆทุกคนอร่อยค่ะทำทานได้เลยค่ะ อืม อ่าตกลงอร่อยไหมคะขนมนมอร่อยใช่ไหมคะแล้วก็ได้ของจากเพื่อนๆที่สกิลพัทแล้วด้วยใช่ไหมคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ต้องทำยังไงคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่น้องอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ของเต็มปากเลยว้าย bye bye ก่อนค่ะมา bye bye พี่ๆก่อน bye bye
มา นี่ไง
นาราบอกคุณครูพี่ก้าวก่อน
Don't hurt me. Do not.
นาราทำอะไรมาให้คุณครูพี่ก้าว
That? Oh, you cook for me? You cook for me? Wow. Can I eat it? Can I try it? Is it good? No.
I don't know.
How how can you make it? Can you show me how to make it?
I don't know. I forget.
Show me. Show me how
ขนมคุณเร็วไหนใครบอกว่าเอาขนมมาให้คุณครูพี่ก้าวอันไหนของคุณครูพี่ก้าวไหน
อันที่เป็นหัวใจ
อ๋ออันที่เป็นหัวใจ
มีเด็กเอาขนมมาฝากค่ะ
เขาทำเองค่ะ
เองค่ะ
<laughs> ทำขนมนมเองแต่มียักษ์ไว้ทานเยอะเลย
Give it to her.
นางทำเองค่ะคุณครู เป็นขนมนมสูตรตุรกีอะค่ะ
ตุรกีด้วย
ใช่
ค่ะ อร่อยไหมคะ กินมียาพิษไหมคะ กินแล้วตายไปเลยไหมคะ ขอบคุณนะคะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ